อู๋ ธนธร ควงแฟนสาวเข้าวิวาห์แล้ว เรียกว่าเป็นศิลปินคนดังที่หลายคนต่างคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีสำหรับอู๋ ธนธร ปานกวง ณ อยุธยา ที่มีชื่อเสียงจากการออกอัลบั้มชุดแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีเพลงที่เป็นที่รู้จักก็คือ ร้อน ร่ำลา และเกิดเป็นผู้ชาย ซึ่งทำให้ได้รับรางวัลสีสันอวอร์ด สาขาศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยม และศิลปินชายร็อกยอดเยี่ยมประจำปีด้วย ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อู๋ได้ย้ายมาสังกัดกับค่าย อาร์ เอส ใช้ชื่อว่า คนธนธร มีเพลงที่ได้รับความนิยมคือหัวใจกระดาษ เมื่อรักมันห่วยและฉีดยา โดยลดความหนักแน่นลงเป็นป๊อปร็อก และได้รับรางวัลสีสันอวอร์ด สาขาศิลปินชายร็อกยอดเยี่ยมประจำปีอีกครั้ง จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อู๋ได้ย้ายเข้าสังกัดอากูในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy และได้ออกอัลบั้มมาหนึ่งชุด โดยเป็นการนำเพลงเก่าๆที่ได้รับความนิยมมาร้องใหม่ในแบบของตน ล่าสุดอู๋ได้ควงเจ้าสาวคนสวยครูเก๋าเข้าพิธีวิวาห์หลังจากที่เจ้าตัวได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยทางฝ่ายหญิงยังได้โพสต์ว่าขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี ขอบคุณทุกๆท่าน ทุกๆสิ่งที่ทำให้งานแต่งงานของเก๋าและพี่อูออกมาได้อย่างสมบูรณ์พร้อมกับความสุขใจ รอยยิ้มบนใบหน้า เสียงหัวเราะ เสียงร้องเพลงของทุกคน คือสิ่งที่ทำให้เก๋าและพี่อูมีความสุขที่สุดเลย ขอเริ่มต้นไว้เท่านี้ก่อน ลิสต์ยาวๆกำลังทยอยเรียบเรียง ขอตัวไปเคลียร์งานให้เรียบร้อย แล้วจะมาเล่าให้ฟังถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งจุดสองสอง แฮชแท็กเฮียอูครูเก๋า